วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าแบ่งสองหน้าจอในเครื่อง Android สิบเอ็ด เขาใช้ Samsung A ห้าสิบ S ทำยังไง เอา เอ ห้าสิบ เทียบเอาก็แล้วกันนะพี่ มันน่าจะไม่ต่างกันหรอก อย่างแรกเลยต้องขอบคุณสำหรับคำถาม ทำไมอ่ะ โอ้ย ลืมเลยนะเนี่ย เรื่องนี้ <laughs> พูดก็พูดเถอะ นี่ว่าจะข้ามแล้วนะ ไม่น่าจะได้ทำเอาเนี่ยโอ้โหก็ถามมาก็เอาซะหน่อยก็แล้วกันเอามา เราจะแบ่งหน้าจอยังไง อ่า อันนี้เนี่ยนะ วิธีการก็คือเปิดแอปขึ้นมาก่อนพี่ อันนี้หรือไม่ก็ถ้าเปิดแอปเสร็จแล้ว เราก็นี่เลยนี่ไอ้ปุ่มเมนูอ่ะ กดที่ปุ่มเมนูเลยจ้ะ นี่กดจึ๊กลงไป เสร็จแล้วเราก็ไปแตะตรงนี้นี่ สัญลักษณ์ของเขานะ แตะหนึ่งที เราก็จะเห็นคำว่าไปเปิดมุมมองแยกหน้าจออยู่ตรงนี้ กดลงไป จึก อืม แล้วเขาก็จะให้คุณเลือกว่าคุณจะเปิดอีกแอปด้วยแอปอะไร นี่โดยปกตินะ เราก็จะ มี อี YouTube ใช่ไหมเออ แล้วคุณอยากจะหาอันอื่นนี่ Facebook ก็อยู่นี่แล้ว อยากจะหาอันอื่น อ่ะ ถ้าบอกว่าไม่ได้เอาสองอันนี้จะเอาอันอื่น เอามา โอ้สมาธิดีจริงๆใช้สองแอปพร้อมกัน เอามา เราก็ไปที่ปุ่มนี้ข้างล่างนี่ ไปเลือกแอปอื่นต้องบอกก่อน มันไม่ใช่ทุกแอปนะพี่ที่ทำได้นะบอกเลยแต่เพราะอะไรอ่ะ เออบางแอปเขาบังคับไม่ให้ทำอ่ะด้วยตัวเขาเอง อ่ะ กดลงไป ถ้ามันทำไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเป็นสีซีดๆจางๆ แต่ถ้ามันทำได้มันก็จะโดดเด่นเป็นสง่าจะเห็นอย่างนี้นี่แหละ อ่าเนี่ยอันนี้อาจจะเห็นว่าอันนี้ทำไม่ได้เพราะว่าเปิดอยู่แล้ว เปิดทำไมแบ่งหน้าจอลายสองอัน คงจะไม่มีใครทำใช่ไหมอ๋อประมาณนั้นน่ะ อืม บางแอปมันทำไม่ได้ มันก็จะจางๆอย่างเห็นนะนะ อืม และบางที่สำคัญเนี่ยนะ มันไม่โผล่ให้เห็นเลย <laughs> เราลูดดูหาไม่เจอ โอ้ดีไง อันนี้แอปนี้เขาไม่ให้นะ อ่า อ่า ประมาณอย่างนี้ อ่า สมมุติสักอันก็แล้วกัน เออ เอาอะไรดีอ่ะ อ่า YouTube ก็แล้วกัน อ่ะ กด YouTube ไป อ่า หลังจากนั้นเราก็ วิธีใช้งานก็แค่กดตรงนี้ นี่ กดตรงนี้ ตรงกลางนี่นะ กดอันนี้เพื่อเลื่อนก็ได้ ใช้แตะลาก ใช้ไม่ได้แตะ ใช้กดแช่แล้วก็ลาก อันเนี้ยมันสามารถ เพิ่มขนาดลดขนาดได้สักแค่ไหน อ่ะ ประมาณ หนึ่งให้มันเหลือเล็กที่สุดก็แค่หนึ่งใน หนึ่งในสาม โอเคไหม ไม่น่าหนึ่งในสี่ หนึ่งในสี่พี่จะดูอะไรอ่ะ <laughs> อันนี้บางคนบอกว่าก็อยากจะเปิดเพจ YouTube แต่ว่าไม่ได้อยากจะ ไม่ได้อยากจะดูอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะอ่านอะไรอย่างอื่นไปด้วย ครับผม ก็อ่ะย่อลงมา ก็แล้วแต่ ก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรมากมาย ก็เออนะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เออ ผิดที่อ่ะ เราอยากจะเอา YouTube เอาไว้ข้างบน แล้วอยากเอาไลน์ไว้ข้างล่าง อ่า เราก็แตะตรงไปตรงกลาง ตรงนี้ นี่ แตะหนึ่งทีพี่ แตะนะ แตะตึ๊ก คุณก็จะเห็นนี่สัญลักษณ์ โอ้โหเครื่องมันจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็ลูกศรชี้ลงโอเคไหมอ่ะคุณก็แค่แตะลงไป แล้วก็แตะลูกศรจึกมันก็จะสลับโอเคไหมอ่ะแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเสร็จแล้วมันก็จะมีอีกก็คือแตะลงไปตรงเนี้ย มันจะ เขาเรียกอะไรนะมันจะขึ้นอีกสัญลักษณ์หนึ่งข้างๆข้างๆไอ้ไอ้ลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงอ่ะ ลองใช้แล้วไม่เห็น work เท่าไหร่แต่บอกให้หน่อยก็รู้เออบอกบอกให้รู้หน่อยก็ดีโอเคแตะลงไปอ่ามันจะคล้ายๆ เขาเรียกอะไรอ่ะตัวบันทึกเป็นเป็น บันทึกบันทึกเป็นความจำไว้อะว่าเราเราชอบใช้สองแอปเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะอืมแต่ใช้ยังไงยังสงสัยอยู่ <laughs> มันใช้ไม่เป็น <laughs> ผมว่าผมใช้ไม่เป็นนะอ่ะเราแตะก็ได้อ่ะแตะแล้วก็บันทึกจึก เนี่ยแล้วเราก็จะเห็นสัญลักษณ์เมื่อกี้สองอันเนี่ยนะมันเป็นมันเป็น YouTube กับ ไลน์ ใช่ไหม เออเวลาเราแบ่งหน้าจออ่ะเอาแล้วเวลาปิดทำไงเอาเวลาปิดพี่ก็นี่เลยกดลากลงไปให้สุดข้างล่างไปเลยนะจึกก็มันก็ปิดเนาะไม่มีอะไรมากอ่ะ กดปุ่มโฮมก็ได้เหมือนกันนะบังเออเอาเวลาเรากดแช่ลงไปเนี่ยนะ เวลาเรากดแยกหน้าจอเนี่ย เราจะเห็นเนี่ยสัญลักษณ์เห็นไหมอย่างเงี้ย แต่มันจางๆอ่ะเรากดไม่ได้อ่ะนี่นี่กดเดี๋ยวนะเอากูกันไม่มีอ่ะกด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  มันไม่ได้ คือ ใช้ไม่เป็นอ่ะพูดก็พูดเถอะเพราะว่าผมใช้ไม่เป็นนะ หรือใครใช้เป็นมันก็เมมเมมบอกหน่อยก็ดีนะ เขาบอกว่าโอ้ <coughs> ใช้แล้วงงพอสมควรนะอ่ะเราแตะไป แล้วถ้าเกิดเรากดปุ่มโฮม อ่ะกดปุ่มโฮมก็ออกไม่มีอะไรมากมายอ่ะ นี่อ่ะเวลาเราเวลาถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยู่ในในในส่วนที่เป็นแบ่งแบ่งแยกหน้าจออ่ะดูอันนี้นี่มันก็จะอยู่นี่เห็นไหมเวลาเรากดปุ่มโฮมเนี่ยมันก็จะเป็นแบ่งหน้าจอเอาไว้อยู่อย่างนั้นเราจะกลับมาดูอีกทีก็กลับมาดูได้ด้วยการแตะมันไม่มีอะไรมากมายแกะตึ้งลงไปตรงกลางนี่แหละมันก็แบ่งหน้าจอเหมือนเดิมกดปุ่มโฮมมันก็ออกไปดูอย่างอื่นแต่แล้วอยากจะมากลับมาที่แบ่งหน้าจอสองอันเหมือนเดิมก็แค่กดปุ่ม เมนูอ่าเมนูนะพี่อ่าเสร็จแล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้พี่เห็นอย่างนี้นี่แหละพี่ก็กดใช้งานได้เหมือนเดิม ก็ ก็นะก็ <laughs> ไปเล่นเอาแล้วกันน่าจะประมาณนี้อยากจะปิดการแบ่งแยกหน้าจอก็แค่กดตรงกลางแล้วก็ลากปัดลงมาให้สุดมันก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายมันก็กลับมาไม่แบ่งหน้าจอเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้ อาจจะไม่ครบนะบางอันรู้สึกว่า ไปไม่ถึงอ่ะ <laughs> ไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นสองอันแล้วเรารู้สึกว่า มันมันมันเมมเอาไว้ทำไมอ่ะเออพี่ไม่ต้องเมมก็ได้มั้งเอออะไรประมาณนั้นนะเออช่างมันเถอะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ